Schön.
Sehr schön kaputt.
อัน Nee, nicht so gut aus. น้องเบิ่งดงเห็ดมันปูจ้ะ เต็มเลยจ้ะนี่ เต็มเลยเพีย แม่นหมดเลยจ้ะ เฒ่าก็มี แก่ก็มีจ้ะนี่ จ้า กีละนาย งามๆ นะจ้ะพี่น้อง Nee, nicht gut aus. ว้า schön. Nicht so gut aus, ey.
พี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานจ้ะ แต่ว่าเฒ่าพี่น้องนี่ เฒ่า เฒ่าแล้วจ้ะนี่ เอาไว้เป็นเชื้อต่อไปจ้ะ เห็ดมันปูงามเลยจ้ะพี่น้อง อ่อนอยู่จ้ะนี่ ฝนตกหำเพิ่นจ้ะ นี่ทากของมันงวดนี่ สวยๆ จ้ะ ดอกใหญ่ยักษ์จ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ สวยๆ จ้า พี่น้องเก็บเห็ดดำจ้า เห็ดดำเห็ดมันปูพี่น้องกำลังเริ่มออกหลายจ้ะ เนี่ยเต็มเลย มันน้อยๆ อยู่จ้ะ นี่ซุ้มหนึ่งพี่น้อง ดอกบูด น้อยๆ อยู่จ้ะนี่ เห็นบ่ อันนี้น้อยจ้ะนี่ แต่อันนี้พอเก็บอยู่ เก็บยากพี่น้องเห็ดอันนี้ เก็บยากแต่มันน้อย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย เก็บยากแต่แซ่บพี่น้องเห็ดอันนี้ ซุมนี้ใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง ขาใหญ่ดีอยู่จ้ะเนี่ย ยายหวีสิคงคิดว่าไปเล็มเอาอยู่บ้านจ้ะ ฟ้าวเก็บเลยพี่น้อง ย้านฝนตกหำจ้ะ มื้อนั้นฝนตกหำเก็บเห็ด งามๆ เลยพี่น้อง หมุนกล้องเร็ว ขอโทษขออภัยพี่น้องจ้ะ อุ้ย งามๆ จ้ะนี่ เห็ดดำขาส้มนะพี่น้องเนาะ นี่งามจ้ะนี่ น้อยๆ หอมแต่เห็ดพี่น้องอยู่ในนี่ ในป่านี่ หอมแต่เห็ด พอมันเฒ่าขามันจะแก่ๆ นะพี่น้อง ขามันสิแก่ๆ แข็งๆ จ้ะ ห้องนี้ได้แต่ดอกดึงเอามัน เสียดาย กำลังขึ้นหลายพี่น้อง บางอันก็น้อยๆ บางอันก็เป็นเชื้ออยู่จ้ะ เพราะว่าฝนบ่ทันได้เร่งเนาะ มันจะเชื้อมันพี่น้อง เชื้อเห็ดมัน เอ้ย กาส้ม บ่มีแดดแล้วพี่น้อง มืดจ้ะ Gut, hä?
แดดออกจั่งเห็นฮุ่งพี่น้อง บ่มีแดดว่างั้น ขาเหลืองๆ ส้มๆ จ้ะพี่น้อง โอ้ เหลียวไปมีแต่เสื้อมันเลยพี่น้อง ใหญ่ยักษ์พี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ คือดอกไม้นี่จ้ะ กินแล้วก็เมีย ซุมนี้ทันได้บานคักพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย งามๆ จ้ะ แม่นหมดพี่น้องนี่ เห็นบ่เนี่ย เกิดอยู่นำหมู่นี่ มันหก ยายหวีบ่ลงไปจ้ะ เพราะว่าเก็บอยู่อันเนินเขาจั่งซี้กะเยอะ พี่น้องเบิ่งดอกเห็ด โอ้ย คักแน่แท้พุ้นน่ะ เดี๋ยวเขาเมีย งามๆ จ้ะ โพดโพเนาะ ว่ามันดอกไม้ วันนี้ยายหวีไต่ลงมาต่ำพี่น้อง ไต่ลงมาต่ำมากเลย พี่น้องเบิ่ง พี่จ้า มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง เพีย ไต่ลงมาต่ำจ้ะพี่น้อง ยามออกก็ออกคักออกแน่เนาะ ยามบ่มีก็บ่มีเลยจ้ะนี่ สองดอกเฮียงกันเลยซอยจ้ะ โพดโพบ่จ้าดอกเห็ด ซุมนี้น้อยๆ อยู่นะนี่พี่น้อง บ่ใหญ่จ้ะนี่ เห็นบ่ จ้ะ ไกลจากทางพี่น้อง เสียงรถเนี่ย ขับไวๆ ไปอยู่จ้าว่างั้น ไกลจากทางจ้ะ พู้นอีกเขาลูกหนึ่งจ้ะพี่น้อง บรรยากาศป่าจ้ะ พี่น้อง ยายหวีมาพ้อเห็ดนางรมจ้ะ พุ้น ยาวไปพุ้นเลยพี่น้อง หั้นก็แม่นจ้ะน่ะ เห็นบ่ พุ้น คือยายหวีว่ามันคงจะเฒ่าพี่น้อง ยายหวีว่ามันคงจะเฒ่าจ้ะ บ่เฒ่าพี่น้อง บ่เฒ่า บ่เฒ่า แต่ก็มีแมงกินพี่น้อง เอา เก็บจ้ะ แซ่บเด้อพี่น้อง มันออกใหม่เด้อนี่ มันออกใหม่จ้ะ เดี๋ยวหมุนกันเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อนจ้ะ เบิ่ง งามจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง มึงพี่ แกงอิ่มพอดีจังทั้งอำเภอเลยพี่น้องนี่ ถ่ายรูปละ ยายหวีสิเลือกเอาแต่อันงามๆจ้ะพี่น้อง มันงามหมดตัวนี้ แมงมากินพี่น้อง แมงมากินจ้ะ มันแซ่บพี่น้อง เบิ่งพี่แมง มันแสบทากจ้ะพี่น้อง มันเก็บยากเด้อพี่น้องเด้อ ขออันนี้เพิ่นก่อน คลิปยาวก็เบิ่ง บ่มีคนเบิ่งจบพี่น้อง เอาหันสั้นเนาะ พุ้น แม่นหมด ยายหวีคงบ่เอาดอกจ้ะพี่น้อง เบิ่งทรงหั่น เห็นบ่ มันเฒ่าแล้วจ้ะนี่ เบิ่งทรงหั่น เฒ่าแล้ว เอาแค่นี้ละจ้ะ พี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่จ้ะ เก็บเป็นดินจ้ะพี่น้อง โอ้ย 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 เมื่อยตาย พี่น้อง ยายหวีพ้อขี้โกหรือขี้เกียจหมดจากนี้จ้ะนี่ จ้ะ แล่นกระแนวกระแนวอยู่ ขออภัยจ้ะ เฮ้ย
จ้าพี่น้อง เห็ดเฮาได้มาเนาะ ยายหวีสิพาผัดกะเพราพี่น้อง ผัดกะเพรา แต่ว่ายายหวีสิใส่โหระพาจ้า มีเห็ดมันปู แล้วก็เห็ดไอ้ดำขาส้มจ้า ส่วนผสมบ่มีหยังมากเลยพี่น้อง ยายหวีได้ผงผัดกะเพราจ้า แล้วก็กระเทียมพี่น้อง กระเทียม นิกสปาซัม ขนุกเดาพี่น้อง จ้า แล้วก็ผักหัวหอม พริกจ้า พริกยายหวีบ่ตำ เพราะว่าพ่อใหญ่ทอสันเพิ่นกินนำจ้า ผงกะเพรามันก็เผ็ดอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่กุ้งไปนำจ้าพี่น้อง จ้า ยายหวีใส่โหระพา ปรุงรสด้วย บ่ต้องปรุงหยังมากมายจ้า เพราะว่าผงกะเพราเฮามันนั่นอยู่แล้วเนาะ ผงกะเพราเฮามัน จะเผ็ดอยู่แล้วจ้า ยายหวีก็บ่กินเผ็ดแล้วจ้า ตอนนี้ลำไส้บ่ค่อยดีจ้า ใส่น้ำมันหอยเหยาะอันนั้นไปนิดนึงจ้า ซอสปรุงรส ผงชูรส น้ำตาลทรายนิดนึงจ้าพี่น้อง แค่นั้นจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งตอนยายหวีผัดแล้วเนาะ เพราะว่าเฮ็ดคลิปอันทั้งเก็บเห็ดทั้งผัดพร้อมเนาะจ้าเนาะ โอเคจ้า จ้าพี่น้อง เจียวอันกระเทียมกับหัวหอมลงไปจ้า ยายหวีสิเอาเห็ดลงจ้าบัดนี้ แล้วก็ผัดให้มันเหลืองๆ จ้า จ้าพี่น้อง ผัดไปจ้า ผัดสักหน่อย ยายหวีจะเอากุ้งลงเลยจ้า เพราะว่าไฟแรงๆ เลยจ้าพี่น้อง ขออภัยพี่น้อง กล้องมันเด้อจ้า แล้วก็มาปรุงรสนำกันพี่น้อง กุ้งมันสุกง่ายจ้าพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆ เลยจ้า จ้า ประมาณนี้พี่น้อง ยายหวีสิโรยพริกไทยไปหน่อยหนึ่งจ้า ใส่พริกไทยป่นไปหน่อยหนึ่งจ้าพี่น้อง ผัดให้น้ำมันแห้งๆ จักหน่อยจ้า น้ำจากกุ้ง น้ำจากเห็ดเนาะ เพราะว่าเราล้างเห็ด ก็มาใส่โหระพา แซ่บปะจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง ผัดได้ประมาณนี้ละจ้า ยายหวีรอนี่ก่อน เทิงเห็ดมันปูพี่น้อง เทิงเห็ดดำขาส้ม ยายหวีใส่ถั่วงอกไปนำอีกจ้า ผัดรวมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผัดให้มันได้ไทยเกวัวเฮานี่แหละจ้าพี่น้อง ผงกะเพราจ้าพี่น้อง เพราะอยู่บ้านอันเมืองนอกมันบ่มีกะเพราเนาะ เฮาก็เอาประมาณนี้แหละจ้า เดี๋ยวยายหวีรอแห้งจักหน่อย สิให้ใส่โหระพาจ้า เผ็ดพริกไทยมากก็ยายหวีตำเอาจ้าพริกไทย ถั่วงอกมันสุกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ท้องมันจั่งบ่อืดจ้า ถ้าดิบไปกินดิบไปเลยจั่งซี้นะจ้าพี่น้อง ท้องมันอืด กุ้งงามๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็แซ่บจ้า หิวข้าวพี่น้อง โอเคแล้วจ้า รสชาติกะเพราพี่น้อง แต่ว่าสิกลิ่นโหระพาแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย ไม่เป็นไรเนาะพี่น้องเนาะ เพราะเรากินเองจ้า ทำกินเอง เมืองนอกมันหากินยากเนาะ อย่างนี้ กะเพราปีนี้ยายหวีบ่งามจ้า บ่เกิดเลย บ่มีปลูกพร้อม ไปหาซื้อบ่มีจ้าพี่น้อง บ่มี แล้วเราปิดไฟกันเลย ไฟแรงๆ นะจ้ะ ผัดกะเพราแต่ใส่โหระพาพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละจ้ะ หอมมากเลยพี่น้องเอ้ย เยอรมันก็บาซิลิคุมค่ะพี่น้อง กินกับข้าวสวยหอมๆ พี่น้อง กับพ่อใหญ่ทอสัน แต่พ่อใหญ่เฟสลาวมา ลาวไปแล้ว เพราะว่าข้อยอยู่ในป่าเนาะ ลาวโทรหา บ่ได้มากินนำจ้ะ สีสันโอเคนะพี่น้องเนาะ มาจ้า วันนี้มากินนำยายหวี ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์นำแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปจ้า